สวัสดี หมูเอ้ย ฟุตซอลเป็นเป็นเป็นยังไงฟุตซอล เป็นไงเมื่อผู้สาวอะไรแล้วบอได้จักเบอร์แล้วเตะเราตั้งใจเตะมึงแต่ผู้สาวเตะเขาโกเจะของนี่เออ
ไอ้เตะฟุตซอลนะบ่ได้แผ่ไปยิ้มได้หัวเลี่ยมเด้อ โอเคนะบ่ได้ให้ยิ้มเด้อ ว่าข้าวด่า
ครับ
ตอนเอาเบาฝากกันเด้อ
สู้ๆเด้อ เห็นมาแพ้กาฬสินธุ์เมื่อวานนี้มื้อนี้ให้ชนะบึงกาฬเด้อ
เย้
เฮ้ยมันมาบ้าน
ชนะทุกคนเด้อ
สองให้ชนะเด้อ
เอาก็เชียร์แต่สองเดียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใจมาไฟเวียนเท่
แต่เก่าเก่า
จะรอรอบฟังรอบชิงนะคะ จะได้ที่หนึ่ง
เป็นกำลังใจให้ทุกคน
มั่วไปหมดแล้วมั่วไปหมดแล้ว
ใจนะจ๊ะ
มั่วไปหมด